Everybody is kung fu fighting.
สวัสดีครับวันนี้ครับ เราแก๊งปลากระป๋องจะมาเรามาบ้านพี่หนึ่งครับ เราจะมา ทำย่างปลากับหมูกระทะกินกันครับผม
ครับแนะนำตัวหน่อยฮะใครครับนี่
ครับผมบุญยฤทธิ์อ้นมาครับ
เชฟอะไรครับ
เดือนครุศาสตร์ครับ แก๊งปลากระป๋องครับ
ชื่อเชฟอะไรครับชื่อเชฟอะไรครับ
เชฟหมาครับ
ครับ
ไม่ใช่หมาเจ้าเดิมครับ
เจ้าเดิมนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับจาก
ครับผม
กระแสตอบรับนะครับจากท่านผู้ชมดีมากเลยนะครับตอนนี้ก็หยุด ยอดวิวอยู่ที่ประมาณ350แล้วนะครับจากที่ดู
ครับ ดูบรรยากาศ
นี่บรรยากาศโดยรอบนะฮะวันนี้เราจะมาทำบรรยากาศดีมากครับ นะครับ วันนี้มาทำอะไรกันครับ
มาแล้วว่ามาย่างปลาทำปลากระป๋องกินกันนะครับเฮ้ยไม่ใช่ครับ
อ๋อปลากระป๋อง ปลากระป๋องฮะ
หมูกระทะครับหมูกระทะ
นี่ครับดูจากการตั้งเตาของพวกเราฮะ
เตาธรรมชาติ
เตาธรรมชาตินะครับวันนี้ นะฮะ โอเคครับเดี๋ยวไว้ติดตามชมต่อไปนะครับว่าวันนี้ เชฟหมาจะมาทำอะไรให้เรากินกัน
ครับผม
ตอนนี้เชฟหมากำลังทำอะไรอยู่ครับ
ย่างปลาอยู่ครับ
อ๋อย่างปลา
ริมคลอง
โอ
แล้วก็จะได้
้ เสียดายครับมืดมากเลยนะครับโอ้ยมีพลังงานบางอย่างอยู่ด้านหลังเลยฮะ
ครับ มืดครับ อ๋อ
ลูกมือครับเป็นลูกมือเชฟหมานี่ครับ
อ๋อครับนี่เป็นแขกรับเชิญของเราใช่ไหมฮะ
นี่ครับนี่เจ้าของเจ้าบ้านนี่เจ้าบ้าน
อ๋อนี่นะเจ้าของบ้าน
โอ
เจ้าบ้าน
ดูสภาพนะ นี่ <laughs> เจ้าของบ้านนะครับ
คุณเชิญมา
หน้ามึนเลยครับ
ครับ
เชิญเชฟหมามาทำให้พวกเรากินนะครับ
ครับวันนี้อาเชฟหมาทำอะไรนะครับวันนี้
ครับผม ปลาย่างกับปลากับปลาย่างครับ
มันจะปลากระป๋องย่างนะ ไม่ใช่
ปลาย่างครับกับหมูกระทะครับ
เอาไว้ให้เลยปลาย่างเนี่ยชมหน้าตาของปลาย่างครับ โอ้นี่คือปลาย่างฮะตอนนี้ได้ผ่านไปกี่นาทีแล้วครับเชฟหมา
ผ่านไปได้ประมาณ5 นาทีแล้วครับ
อ๋อ นะฮะนี่คือ
น่ากินมาก
หน้าตานะฮะกลิ่นโหฉุยมากเลยฮะท่านผู้ชมคงได้ รับกลิ่นกันนะฮะ
หอมนะไม่ใช่เหม็นนะ
หอมนะฮะครับผม นะครับสำหรับเมนูวันนี้เชฟหมา
ครับผม
confirm นะครับ
confirm ครับอร่อยครับ
ครับวันนี้เชฟหมาทำอะไร บ้างครับในส่วนของการทำปลาครับนี้
ล้างปลาอย่างเดียวครับ
เอาเมียที่ล้างปลาฮะ
ครับผม
นี่
ล้างปลาก่อไฟครับ
ล้างปลาเราก่อไฟฮะเชฟหมาของเราวันนี้โอเคครับเดี๋ยวเราคงได้รับชิม
ครับ
นะครับอาหารของที่เชฟหมานะฮะได้ทำในวันนี้ฮะสักครู่หนึ่งฮะ
ครับผม
ครับผมตอนนี้เป็นไงบ้างครับเชฟหมาครับ
ก็เสร็จไปแล้วหนึ่งเมนูฮะปลา
ไหนครับผมเมนูไหนลองชูขึ้นมานิดนึงครับ นี่ผลสำเร็จเขา
น่ากิน
น่ากินมากนะฮะโห เดี๋ยวดูไปใกล้กันเลยครับ สำเร็จความสำเร็จของเชฟหมานะฮะในวันนี้กับอีกหนึ่งนี่ครับสองตัวฮะแล้วก็มี นะฮะผัก
พริกนะครับน้ำพริก
นะฮะมีน้ำพริกด้วยฮะนี่คือของเคียงในวันนี้ฮะแล้วก็ตอนนี้ เชฟกำลังจะทำอะไรต่อครับ
จะทำหมูกระทะกินครับ
โอ้ทำหมูกระทะกินเองเลยฮะ
ครับผม
เชฟทำเองเลยครับ
ปลาครับสั่งมา
สั่งมานะฮะ
ครับผม
อ๋อไหนนะครับแบบหมูกระทะฮะ
อ้าวไหนหมูกระทะนู่นครับนี่
ตอนนี้อ๋อนู่นครับนี่เป็นสิ่งที่เชฟหมาทำในรายการต่อไปนะฮะ
ครับผม
อุ่นครับก็คือการอุ่นให้กินนะ นี่กำลังติดเตาอยู่นะฮะ
ครับผม
โอเคเดี๋ยวติดตามชมต่อไปครับว่าหน้าตาหมูกระทะที่เชฟหมาจะทำให้เรากินในวันนี้เป็นยังไง สักครู่ครับ
ครับผม นี่คือโฉมหน้าโฉมตาอาหารนะฮะ เสร็จแล้วครับ
ชื่อเมนูว่าอะไรนะฮะเมนูนี้
หมูกระทะนะฮะ
หมูกระทะนะฮะอันนี้เป็นฝีมือของเชฟหมานะฮะ ฮะอันนี้ฮะหน้าตาของ นี่ฮะอ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เองฮะ อร่อยมากนะฮะนี่ฝีมือของเชฟจริงๆใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ๋อทำหน้าตาของอาหารนะดูนะ น่าทานมากเลย
นี่ฮะ ดูหน้าตาเนี่ยฮะ
คนลองกินครับอร่อยมาก
นะฮะดูครับ นี่ครับแขกรับเชิญของเราชิมแล้วฮะเป็นไงบ้างครับผม
อร่อยมากครับ
อร่อยมากนะฮะ
เป็นมือเชฟหมาสุดยอดจริง
เชฟมา นะครับผม ไหนลองอีกสักชิ้นหนึ่งฮะกับ เจ้าของบ้านหน่อยฮะ
ลองไว้ครับสดๆ
มันจะไม่สุกฮะนี่
ดูเลยฮะสุกไม่สุกเราเอาเลยครับเต็มที่ไป
เจ้าของบ้านนะฮะของบ้านฮะเจ้าของบ้านอยู่นี่ฮะ
เจ้าของบ้านครับเจ้าของบ้านครับ ครับ
ของบ้านฮะ
โอเคนะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับรสชาติอาหาร
สุดยอดครับ
สุดยอดมากนะฮะ
อร่อยมาก
<laughs> เป็นฝีมือของเชฟหมาวันนี้มาทำให้พวกเรากินกันถึงนี่เลยนะครับ
ครับผม
โอเคครับผมก็คลิปนี้คงจะจบลงแค่นี้เดี๋ยวฝากเนื้อฝากตัวสักนิดหนึ่งครับสำหรับเชฟหมา
ผมก็เชฟหมานะฮะ ใครชอบก็กดไลค์เยอะๆนะฮะติดตามมันได้ฮะ ชอบโทรบอกนะฮะเดี๋ยวจะไปทำให้กินที่บ้านนะฮะ
ติดตาม สามารถติดตามได้ทาง Facebook แล้วก็ YouTube ใช่ไหมฮะ
ครับผม
ครับผมก็พิมพ์ไปได้ที่คำว่า ครัวเกรียนเกรียนนะฮะเชฟหมา
ครับผม
นะก็สามารถเจอกันได้นะฮะก็สำหรับคลิปนี้คงจบไว้เท่านี้ฮะ เราจะมาลุยกันต่อครับ